Legend of the Celestial Order E P ยี่สิบสี่ ตอน เงามืดปิดฟ้า Darkness that covers the sky หลังจากมนุษย์จำนวนมากตกอยู่ในอำนาจกิเลสและตัณหา จอมมารนิรันทาใช้พลังแห่งความมืดเปิดประตูมิติขนาดยักษ์ ปล่อยกองทัพเงาปีศาจเข้าสู่โลกมนุษย์ เมืองต่างๆ เริ่มล่มสลาย ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำสนิท แสงอาทิตย์ถูกปิดบังด้วยม่านหมอกมาร ขณะที่อินและนารีรวมกำลังกับผู้พิทักษ์ที่เหลือ พยายามหยุดการรุกคืบ แต่พบว่าพลังของมารในครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเผชิญ
ประตูมิติแห่งความมืด ภูเขาสูงตระหง่านในโลกมารสั่นสะเทือน พื้นดินปรีแตก ลาวาสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ฟ้า จอมมารนิรันดายืนอยู่เบื้องหน้าแท่นบัลลังก์ พลังสีดำม่วงแผ่กระจาย กรีดอากาศด้วยมือ สร้างประตูมิติยักษ์ที่หมุนวนราวกับดูดทุกสิ่ง จอมมารนิรันทา
<laughs> ถึงเวลาแล้ว โลกมนุษย์จะกลายเป็นเพียงเศษซากในเงามืดของข้า <laughs>
เงาปีศาจบุกเมืองมนุษย์ ประตูมิติกลางท้องฟ้าเหนือเมืองใหญ่เปิดออก เงาปีศาจนับพันร่วงหล่นลงมาเหมือนฝน พวกมันแผ่ไอเย็นเยือกและเสียงกรีดร้องโหยหวน บ้านเรือนพังทลาย เสียงระฆังเตือนภัยดังไม่หยุด เสียงชาวเมือง หนีเร็ว มันมาแล้ว
นะนั่นนี่มัน เกิดอะไรขึ้น
นั่นมันตัวอะไร
การรวมตัวของอินและนารี ณ กลางทุ่งรกร้าง อินในชุดนักรบสีเงิน และนารีในชุดเกราะทอง ปรากฏตัวพร้อมผู้พิทักษ์จากราศีที่เหลือ พวกเขาจ้องมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกมืด เสียงคำรามของมารดังมาจากไกล
ถ้าเราไม่หยุดมันตรงนี้ โลกทั้งใบจะจมลงในความมืด
งั้นเราต้องเดิมพันด้วยทุกอย่าง
ปะทะแรกกลางสมรภูมิ ทันใดนั้น ทัพเงาปีศาจปะทะกับกองกำลังของผู้พิทักษ์ เสียงเหล็กกระทบดังสนั่น แสงเวทมนต์พุ่งวาบกลางสนามรบ ทุกการโจมตีของฝ่ายมารมีพลังดุดัน ราวกับจะฉีกพื้นดินออกเป็นเสี่ยง
เพื่อเราต้องปกป้องโลกให้ได้
เงามืดปิดฟ้า ขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป เมฆดำเริ่มหมุนวนปิดท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์ แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ถูกกลืนไป จนทั่วทั้งแผ่นดินมืดสนิท ราวกับคืนที่ไร้ดวงจันทร์ เสียงหัวเราะของจอมมารดังก้อง ราวกับครอบงำจิตใจของทุกคน จอมมารนิรันทา
ยินดีต้อนรับสู่ยุคแห่งความมืดนิรันดร์ <laughs>
โปรดติดตามตอนต่อไป